ก็จะถึงวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือว่าการเลือกตั้งสสค่ะ เราจะไปรับฟังความคิดเห็นของแม่ค้าตลาดสิริวัฒนา หรือว่ากาดธานินทร์เชียงใหม่ค่ะ ว่าอยากได้สสในดวงใจเป็นคนอย่างไร แล้วก็อยากให้มาพัฒนาบ้านเมืองเรื่องอะไรค่ะ
ความจริง เรื่องการเกษตรจ้ะ สินค้าตกต่ำขนาดเลยอ่ะ ข้าวเนี่ยตกต่ำขนาดเลยอ่ะ อืม พัฒนาราคาข้าว
อยากได้ สสที่รักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ แล้วก็อยากให้เขาพัฒนาในด้านเศรษฐกิจของประเทศค่ะ เรื่องเศรษฐกิจในด้านในด้านการการค้าการขายนะคะเพราะว่าเราเป็นแม่ค้าเนาะ อยากจะได้ให้ มีความเจริญเจริญมากกว่านี้อะค่ะ
เอาคนที่ยุติธรรมอ่ะคนที่ซื่อตรงอ่ะแล้วซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติเราอีกแล้วกันเนาะเบอร์เพิ่นมี ไอ้อย่างที่ว่ามันบดีบดักไอ้อย่างก็บ่ต้องเอามาบ้านเราอย่าเอาที่มันดีๆซื่อสัตย์ต่อประชาชนอย่างเงี้ยกะ อ่าเศรษฐกิจการกินอยู่เนาะเพราะว่าเศรษฐกิจตรงวันนี้มันก็ลำบากกันแต่ค้าขายอย่างก็ยากนะอ่า